นี่นะคะท่านผู้ชม สวยเนาะ สวยทุกอันเลยดูดิ สวยๆทั้งนั้นเลย ค่ะอันนี้ไก่สุดสงวนนะคะท่านผู้ชม อันนี้ที่เราได้มาจากภาคใต้นะคะท่านผู้ชม นี่ที่เราได้มาจากภาคใต้นะคะที่ว่าเราเอาบอนสีไปแลกมานะคะท่านผู้ชมเนี่ยได้มาไก่สุดสงวนนะคะท่านผู้ชม นี่ก็จะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม แต่อันนี้ถ้าขายก็จะส่งยากนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเขาฟอร์มใหญ่นะคะท่านผู้ชม นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมนี่กำลังแตกยอดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะดูดิ แต่ถ้าใครสนใจก็ทักมานะคะ baby ก็มีอยู่นะคะ baby ก็มีอยู่นะคะไก่สุดสงวนนะคะท่านผู้ชมทักมาค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็น ช้างเผือกใบบัวนะคะท่านผู้ชมนี่ใบเขาจะใหญ่มากค่ะท่านผู้ชมของที่บ้านเองนะคะที่ว่าเพาะตอนนั้นนะคะท่านผู้ชม นี่ก็จะสวยประมาณนี้เลยนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็ฟอร์มใหญ่เหมือนกันอันนี้มี baby นะคะมี baby ขายนะคะท่านผู้ชม นี่ baby เขาก็มีนะคะท่านผู้ชม นี่สวยมากค่ะท่านผู้ชมดูดิ สวยจริงๆเลยฟอร์มใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็น อันนี้กวนอิมนะคะ อันนี้กวนอิมอันนี้เราขายที่ 1,500 นะคะท่านผู้ชม อันนี้ขายที่ 1,500 ค่ะท่านผู้ชมฟอร์มใหญ่มากแล้วก็สวยมากค่ะท่านผู้ชมดูฟอร์มเขาก่อน ฟอร์มเขาใหญ่มากค่ะท่านผู้ชมมีหลายต้นมากนะคะอันนี้เราขายอยู่ที่ 1,500 ค่ะท่านผู้ชมค่ะสวยมากๆนะคะท่านผู้ชม นี่ 1,500 ค่ะกระถางนี้นะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นไกเซอร์นะคะท่านผู้ชม นี่เป็นไกเซอร์ไกเซอร์เราก็ขายที่อันนี้เราขายที่150นะคะท่านผู้ชม อันนี้ไม้ป่าก้านดำ ไม้ป่าก้านดำอันนี้มันก็จะส่งยากหน่อยนึงนะคะท่านผู้ชมแต่ก็มี baby เขาอยู่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะอันนี้ก็ ทับทิมชมพูนะคะท่านผู้ชม ฟอร์มนี้ก็ฟอร์มใหญ่พอสมควรค่ะท่านผู้ชมอันนี้เราขายอยู่ที่200นะคะท่านผู้ชมเนี่ย ทับทิมชมพูเราขายอยู่ที่200ค่ะท่านผู้ชม นี่ อันนี้ฟอร์มใหญ่พอสมควรสวยๆใบเขาจะใหญ่นะคะใบเขาใหญ่แล้วก็หนานะคะท่านผู้ชม นี่ใบเล็กเขาก็มีค่ะท่านผู้ชม ทับทิมชมพูนะคะท่านผู้ชม นี่ อันนี้ชายชนนะคะท่านผู้ชมชายชนอันนี้เราขายอยู่ที่ 1,800 นะคะ3หลอดนะคะท่านผู้ชม นี่แต้มสีแล้วนะคะท่านผู้ชม แต้มสีแล้วเราขายอยู่ที่ 1,800 นะคะท่านผู้ชมแล้วก็นี่อีกต้นหนึ่งอันนี้ก็ชายชนเหมือนกันค่ะอันนี้เราขายอยู่ที่ 1,500 นะคะท่านผู้ชมอันนี้2หลอดค่ะ มี2หลอดนะคะท่านผู้ชม 1,500 อันนี้ 1,800 ค่ะ 1,800 นี้แต้มสีแล้วนะคะท่านผู้ชม นี่ชายชนสนใจก็ทักมานะคะอันนี้สหัสเดชะนะคะสหัสเดชะหรือสหัสเดชะนั่นเองนะคะท่านผู้ชม อันนี้เราก็ขายที่150เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม นี่แล้วก็อันนี้ก็สหัสเดชะเหมือนกันนะคะอันนี้150เหมือนกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็อันนี้พลักนะคะอันนี้เราขายอยู่ที่700นะคะท่านผู้ชม700ค่ะพลักสวยๆเลยค่ะนี่ สวยๆเลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้ชมพูอันดามันนะคะท่านผู้ชมอันนี้เราขายอยู่ที่100ค่ะ อันนี้ช้างเผือกใบบัวนะคะลูกของต้นเมื่อกี้นะคะเบบีของเมื่อกี้ช้างเผือกใบบัวเราขาย100เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม นี่อันนี้พริกกับเกลือเราขายอยู่ที่200นะคะท่านผู้ชมคะ เราขายอยู่ที่200นะคะท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นหงสุวรรณนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็น หงสุวรรณ อันนี้หงสุวรรณเราขายอยู่ที่400นะคะท่านผู้ชม หงสุวรรณเราขายอยู่ที่400นะคะสวยค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้สีบุรีรัมย์นะคะยังไม่ค่อยกัดสีเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชมอันนี้เราขายอยู่ที่600นะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่เราขายอยู่ที่600ค่ะท่านผู้ชม สีบุรีรัมย์นะคะคนไหนสนใจก็ทักมานะคะทักมาได้เลยอันนี้ของเราเองนะคะอันนี้เป็น ทับทิมสยามนะคะ หรือทับทิมแดงนั่นเองนะคะท่านผู้ชม ทับทิมสยามหรือทับทิมแดงนั่นเองนะคะท่านผู้ชมนี่สวยค่ะกำลังสวยเลยค่ะท่านผู้ชม นี่อันนี้เราขายอยู่ที่150นะคะท่านผู้ชม สวยๆเลยค่ะ ขายที่150อันนี้ก็จะเป็น ร่อนทองนะคะท่านผู้ชมอันนี้เราขายอยู่ที่100ค่ะท่านผู้ชมค่ะ100เราขายอยู่ที่100อันนี้ไกเซอร์อันนี้ไกเซอร์เราก็ขายอยู่ที่100เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม อันนี้ฮกหลงนะคะท่านผู้ชมนี่3ใบนะคะ สวยๆแบบนี้เลยฮกหลงอันนี้เราขายอยู่ที่250นะคะท่านผู้ชม250นะคะท่านผู้ชมนี่สวยๆเลย3หลอดนะคะท่านผู้ชม250แต่ถ้าเป็น2หลอดนี้นะคะเขายังกัดสีไม่เยอะนะคะอันนี้เราขายอยู่ที่200นะคะ200แล้วอันนี้ยังไม่กัดสีเหมือนกันค่ะนี่ก็ฮกหลงเหมือนกันอันนี้ขายอยู่ที่150นะคะท่านผู้ชมฮกหลงเหมือนกันนะคะ ขายอยู่ที่150แต่ว่ามีหัวทุกต้นนะคะฮกหลงของเรามีหัวทุกต้นค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นผีเสื้อสีชมพู ผีเสื้อสีชมพูนี้เราขายอยู่ที่200นะคะท่านผู้ชม อันนี้200พร้อมส่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่200พร้อมส่งนะคะผีเสื้อสีชมพู ก็จะมี อันนี้เป็นตะลาแม่ กุสุมานะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้3หลอดค่ะอันนี้3หลอดเราขายอยู่ที่300พร้อมส่งนะคะท่านผู้ชม300พร้อมส่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ถ้าสนใจก็ทักมานะคะท่านผู้ชม นี่สวยๆเลย แล้วก็มีอีเหนานะคะ อีเหนายังไม่กัดสีนะคะท่านผู้ชมอันนี้เราขายอยู่ที่100นะคะท่านผู้ชม นี่อีเหนายังไม่กัดสีอันนี้เราขายที่100นะคะท่านผู้ชมเขามีลูกเขาอีกเยอะนะมีลูกเขาอีกนั่นน่ะสองสามต้นนะคะท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้ก็เป็น นกกระทานะคะนกกระทานี่เราขายที่80 บาทนะคะท่านผู้ชม นกกระทา80 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็มี อันนี้อีกนะคะท่านผู้ชมเนี่ย ก็กระถางหนึ่งเขาจะมีสองอันนะคะอันนี้เป็น แดงหน้าวัวนะคะท่านผู้ชมแล้วก็อีเหนาจะมีอยู่2ต้นค่ะนี่กำลังแทงหลอดมาแล้วก็นี่อีกต้นหนึ่งนะคะเท่ากับเป็น3ต้นนะคะ3ต้นนี่พร้อมส่งนะคะ250นะคะท่านผู้ชม3ต้นพร้อมส่ง250ค่ะท่านผู้ชมเขามีหัวแล้วนะคะท่านผู้ชมเนี่ยแล้วก็มีลูกเล็กๆอีกบานเลยใครซื้อไปเนี่ยคุ้มค่ะต้นนี้นะคะท่านผู้ชมดูดิเขามีลูกเขาขึ้นอีกบานเลย นั่นแหละเยอะมากอันนี้พริกกะเกลือนะคะพริกกะเกลือสวยจริงๆค่ะท่านผู้ชมค่ะตามราคาที่บอกไปแล้วเนาะมีแต่สวยๆค่ะท่านผู้ชม นี่สวยๆเลยดูดิ แต่สวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมไปดูข้างในกันค่ะ อันนี้ฮกหลงนะคะท่านผู้ชมอันนี้ขายอยู่ที่200ค่ะท่านผู้ชมแต่ของเขาสวยมากนะคะท่านผู้ชมเนี่ย200นะคะท่านผู้ชมนี่200ค่ะสวยกำลังจะแทงหลอดนะคะท่านผู้ชมค่ะสวยๆเลย อันนี้ อีเหนานะคะอีเหนา100นะคะท่านผู้ชมอีเหนา100นี่นกกระทา นกกระทา นกกระทาเนี่ย สวยๆเลยค่ะท่านผู้ชม100เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม อันนี้นางพริ้วนะคะนางพริ้วอันนี้450นะคะท่านผู้ชมนางพริ้วนี่เขามีลูกเขาอีกนะคะท่านผู้ชมเนี่ยคนไหนซื้อไปคุ้มค่ะเขามีลูกมันอีกประมาณ 2-3 ต้นค่ะท่านผู้ชมคนไหนซื้อไปคุ้มเลยค่ะนางพริ้วนะคะท่านผู้ชมค่ะสวยๆเลยค่ะท่านผู้ชม นี่แล้วก็มานี่นะคะท่านผู้ชมค่ะบอนดำเมจิกค่ะท่านผู้ชมอันนี้100นะคะ อันนี้ กระถางใหญ่นี่150นะคะท่านผู้ชมแต่กระถางเล็กนี่100นะคะสวยค่ะท่านผู้ชมดูดิยิ่งถ้าเราตากแดดเท่าไหร่นะเขาจะยิ่งสีเขาจะยิ่งสวยมากเท่านั้นนะคะบอนดำเมจิกนะคะท่านผู้ชมสวยมากๆเลยดูดิอันนี้100อันนี้150นะคะนี่150ก็จะโตนิดนึง100ก็จะต้นเล็กนิดนึงนะคะท่านผู้ชมก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นกวนอูค่ะท่านผู้ชมดูดิสวยจริงเลย มีอยู่5หลอดนะคะ5หลอดอันนี้อยู่ที่650นะคะท่านผู้ชม5หลอดอยู่ที่650ค่ะท่านผู้ชมสวยๆเลยค่ะสวยมากค่ะ นี่สวยๆเลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นสหัสเดชะนะคะอันนี้250รวมส่งค่ะท่านผู้ชม250รวมส่งนะคะ อันนี้พริกกับเกลือค่ะท่านผู้ชมค่ะ พริกกับเกลือ อันนี้250ค่ะท่านผู้ชม สวยมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่แล้วก็อันนี้ ไก่ทองประเสริฐนะคะเขากำลังกัดสีค่ะถ้าเขากัดสีออกมาเขาจะสวยมากค่ะท่านผู้ชมอันนี้คืออันนี้นะได้มาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะท่านผู้ชมอันนี้ขายอยู่ที่750ค่ะท่านผู้ชม นี่ถ้าขายอยู่ที่750เขากำลังกัดสีทุกหลอดเลยค่ะนี่แทงหลอดมาอีกหลอดหนึ่งแล้วนะคะท่านผู้ชม กระถางเดียวกันนะคะแต่มันก็จะมีไกเซอร์ผสมด้วยแล้วก็เจ้ากรุงเดนมาร์กผสมไปด้วยนะคะท่านผู้ชมเนี่ย นี่ข้างในก็จะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กอันนี้ก็จะเป็นไกเซอร์นะคะท่านผู้ชมผสมกัน2ต้นค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้ก็ขายอยู่นะคะแยกต้นขายค่ะท่านผู้ชม อันนี้แยกต้นขายถ้าแยกต้นขายหนูขายต้นละ150นะคะท่านผู้ชมถ้าแยกต้นขายนะคะก็จะมี เจ้ากรุงเดนมาร์กกับเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะท่านผู้ชมเนี่ยหนูแยกต้นขายนะคะต้นละ150นะคะท่านผู้ชมอยากได้ก็ทักมานะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นฮกหลงนะคะอันนี้ฮกหลง2ต้นต้นใหญ่ๆเลยค่ะท่านผู้ชม2ต้นต้นใหญ่ๆอันนี้หนูอยู่ขายอยู่ที่300นะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้นารายณ์เรืองภพนะคะ ท่านผู้ชมค่ะเขาจะสวยมากค่ะดูดิใบใหญ่มาก สีชมพูนี่ใบใหญ่มากนะคะ อันนี้450พร้อมส่งนะคะท่านผู้ชม สวยมากๆค่ะท่านผู้ชมค่ะดูดิ สวยจริงๆอยากได้ทักมานะคะท่านผู้ชมค่ะ450พร้อมส่งค่ะทักมาเลยจ้า สวยมากๆใบใหญ่มากๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ3หลอดนะคะท่านผู้ชมนี่อีกหลอดนึงกำลังขึ้นค่ะท่านผู้ชม สวยมากๆเลย สนใจทักมาค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสหัสเดชะนะคะอันนี้ขายอยู่ที่200เหมือนกันค่ะท่านผู้ชมนี่200นะคะอันนี้ก็200เหมือนกันค่ะท่านผู้ชม สวยๆเลย200เหมือนกันใบใหญ่ๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ไม้เมืองนอกค่ะท่านผู้ชม เวนติโอนะคะไม้เมืองนอกอันนี้หนูขายอยู่ที่300ไม้ฟอกอากาศนะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็นไม้เลี้ยงง่ายนะใบเขาจะใหญ่มากนะคะถ้าเขาโตเต็มที่นะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นต้นกล้าต้นพันธุ์เขาเฉยๆนะจริงๆใบเขาใหญ่มากค่ะท่านผู้ชมเป็นไม้ฟอกอากาศเหมาะสำหรับบ้านที่อยากถ่ายเทอากาศอะไรอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม นี่สวยมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ ก็มีแต่สวยๆนะคะท่านผู้ชมนี่ดูดิ นี่ของหนูเองนะคะที่ว่าหนูซื้อมาสะสมมา นี่ ไปดูข้างในกันค่ะมีข้างในอีกนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นเบบีของเขานะคะที่หนูเพาะไว้นะคะท่านผู้ชม ก็มีหลายอย่างค่ะมีหลายต้นนะคะท่านผู้ชม ที่หนูเพาะไว้นะเป็นเบบีค่ะอันนี้หนูผ่าหัวหนูลองผ่าหัวอันนี้มือใหม่นะคะหนูก็ลองผิดลองถูกค่ะท่านผู้ชม พอไปซื้อมาแล้วก็อยากได้เพิ่มอย่างเงี้ยหนูก็ผ่าหัวลองเอานะคะท่านผู้ชมก็มีหลายอันเลยค่ะฮกลงนะคะท่านผู้ชม อันนี้หนูขายอยู่ที่150นะคะท่านผู้ชมอันนี้เรืองลาหุนนะคะเรือนลาหุนอันนี้หนูเรือนลาหุนนี่หนูขายอยู่ที่150เหมือนกันค่ะท่านผู้ชม อันนี้100นะคะท่านผู้ชม อันนี้100ค่ะอันนี้100ค่ะท่านผู้ชม อีเหนาต้นนี้หนูก็ขายอยู่ที่100นะคะท่านผู้ชม100 อันนี้เป็นกวนอูนะคะ เป็น baby กวนอู อันนี้ baby กวนอูหนูขายอยู่ที่100นะคะ ท่านผู้ชม อันนี้เป็นอีเหนาค่ะ อีเหนาอันนี้หนูขายอยู่ที่100เหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้ทับทิมเม็ดใหญ่นะคะ ท่านผู้ชม ไอ้ทับทิมแดงนะคะ ทับทิมแดงเม็ดใหญ่นะคะ ท่านผู้ชม อันนี้หนูขายอยู่ที่100เหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้ไก่ราชาวดีค่ะ ไก่ราชาวดี อันนี้หนูขายอยู่ที่200นะคะ ท่านผู้ชม ไก่ราชาวดีนี้หนูขายอยู่ที่200อันนี้ไก่ตัวงามนะคะ ไก่ตัวงามนี่กำลังแทงหลอดนะคะ ท่านผู้ชม นี่กำลังแทงหลอดขึ้นมาหลอดหนึ่งค่ะ อันนี้หนูขายอยู่ที่200นะคะ ท่านผู้ชม เป็นเบบีของเขานะคะ ท่านผู้ชม ไก่ตัวงาม อันนี้เป็น อันนี้ไก่อมรินทร์อันนี้หนูขายอยู่ที่200เหมือนกัน เป็นเบบีเขานะคะ ท่านผู้ชมเนี่ย หนูขายอยู่ที่200เหมือนกันค่ะ ท่านผู้ชม อันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่อันนี้หนูเป็น baby ของเขาเหมือนกันค่ะ สตรอเบอรี่สตาร์นะคะ อันนี้หนูขายอยู่ที่ นี่ อันนี้หนูขายอยู่ที่200เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีต้นเล็กๆอีกนะคะ baby สตรอเบอรี่นะคะเขามีรากออกแล้วนะคะ อันนี้หนูขายอยู่ที่100นะคะ ท่านผู้ชม เนี่ย แล้วก็นี่ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้นะคะ ท่านผู้ชม อันนี้หนูขายอยู่ที่100นะคะ อันนี้กวนอูนะคะ ท่านผู้ชมขายอยู่ที่100ค่ะ ท่านผู้ชมคะ อันนี้ทับทิมสีชมพู อันนี้หนูขายอยู่ที่100เหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม ทับทิมสีชมพู นี่หนูขายอยู่ที่100ค่ะ ท่านผู้ชม อันนี้อีเหนานะคะกำลังแทงยอดเลยค่ะ ท่านผู้ชมกำลังแทงหลอดนะคะ อันนี้หนูขายอยู่ที่80นะคะ ท่านผู้ชมคะ นี่ เป็นเบบีของเขาทั้งหมดนะคะ สนใจเนี่ยอยากได้ทักหนูมาเลยค่ะ ของหนูเองนะคะ ท่านผู้ชม มันเยอะเกินค่ะ ท่านผู้ชม เยอะเกิน นี่เยอะมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็หลังจากที่เราพาชมบอนสีแล้วก็เบบีบอนสีแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าใครสนใจอยากได้นะคะ ทักหนูมาเลยค่ะ เพราะว่าหนูก็อยากขายออกบ้าง เพราะมันเยอะเกินไม่มีที่จะเก็บค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ก็ ไม้ฟอกอากาศหนูก็มีนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะถ่ายไม้ฟอกอากาศลงให้ดูนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราขยันเที่ยวชาแนลนะคะสำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็สนใจทักมาเนาะ ค่ะ สวยๆเลย <laughs> ไก่สดสงวนสวยอะ่ะ